ถ้าตัดสีนี่จะต้องตัดตัดกลาง ตัดนี่ก่อนแล้วจะได้กลมๆที่อันนี้อันนิ้วอ่ะ
หยัง
ตัดเออนั่นน่ะมันแบ่งเป็นเกิงนี่
โอ้ต้องเกิดอย่างนี้แหละเกิดอย่างนี้
โอ้ให้ครูให้ครูกอทมาตัด
นี่เป็นปลาเผาเติม
มัน มันไม่ได้จบคณิตศาสตร์มา
โอ้เขาไม่ใช่สาสาคร่ม
ไอ้กับ บรรยายภาพอ่ะ
แม่นะ
บรรยายภาพ
อร่อยนะ
ชะชะอย่างเงี้ย
ขล่ม
อ่ะมาแล้ว
อ้าว
ให้ครูก่อน
ไม่ใช่แล้วเนี่ย ไม่อยู่ไหนนะ
หากเป็นนก
สองคนสองคน
ฉันจะโพบิน
กันเลยค่ะไปเลยไปเลย
ถ้าได้ยินเธอนั้นหลายใจ ฉันคงทนใจไม่ไหว
ขอกึ่งเดียวเนอะ
หัก เธอได้เพราะเธอ หากเป็นนก ฉันคงลงลอย สิ่งที่คม
อาชาติกับคุณแดงอันเดียวกันครับ
เธอ
คุณแดงรอดี
รัก
คนละอันแล้ว
ฉัน
อันแล้ว
เอาเหรอ
ใครตัวเตี้ยอยู่ข้างหน้าใครตัวอยู่ข้างหลัง
คนเดียวคนเดียว
แต่สองอันแต่แต่สองอันแต่แต่
สม
กินด้วยกัน
ส
กินด้วยกัน
เอาไอ้หน้ากับกูแดง ไปไปละไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ของคุณจริงใคร อันนี้ของพี่ครูครูไปพูดละครูไปพูดละมันเป็นอย่างที่เขา
ไอ้น้อยเลย
ได้เขาเหมือนกันเอามา
ไปกันเนี่ยได้แบบ
ไม่ได้เหมือนกัน ขอชิมขอชิมฟังหน่อย
เอาเก็บไว้บ้านก่อนกินเก็บกาแฟ
เล่นยังไงก่อน
อ้าวเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปนะอวยพรแต่ละคนนะอ่ะอวยพร
เรื่องอย่างเหรอ
วันเกิดอะวันเกิด
วันเกิดของไอ้เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบยักษ์
เออ
ขอให้น้องเขาได้มีความสุขมากนะ
อ่า อ่ะประตูนอวยพร ให้ดูดิ
อวยพรให้ทั้งสองคนเลยนะครับขอให้ปันได้ปันมีครับ
อ้าว
คนใหญ่เป็นถุงกูไม่เอานะ
อ้าวเอ๊ะ
ไม่เอา
อวยพร
อวยพรทั้งสองคนขอให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ถ้าปันใหญ่กูเอาเด้อ
อาติมอวยพร
เจ้าขอให้พี่เจี๊ยบน้ำหนักลดน้ำหนักลดลงต่ออายุเนอะ
ปันใหญ่ให้หนูหนูไม่
นี่ อวยพรวันเกิดเลยสิ ให้พี่เจี๊ยบมีคู่เร็วๆนะคะ เร็วๆไม่ใช่เร็วๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกินปีนี้จะหอมสาวบาทนะจ๊ะ ถ้าเกินเขาจะหอมสาวบาท ถ้าเกินปีนี้จะหอมสาวบาท พี่ติงลืมมาเอ็มหนึ่งคนค่ะเออเอ็มเป็นหน้ามีความสุขหน้ากระจายหัวปีท้ายปีเด้ออ่าอ่าอ่าเปิดบ้างเปิดบ้างค่ะถือถือ ขอให้ ทั้งสองคนมีความสุขมากๆนะคะ ปันใหญ่ปันยาวปันใหญ่ ปันใหญ่ปันยาวนะจ๊ะ รวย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  ไปพวกหา อ้าวขอบคุณขอบคุณ โอเล่โอเล่
ขอบคุณทุกคะแนนเสียงครับ
ดูปากวันนี้ ว่าไงคะ
ขอบคุณสำหรับทุกคะแนนทุกอย่างนะคะขอบคุณ
แปดคะแนน
โอ้เดี๋ยวเราไปกัน
เบนเดี๋ยวไปมาได้เมื่อวาน
เบนเบนอวยพรวันเกิดหน่อย
ใจอ่อนกว่าแบบนี้
วิดีโอกะ ขอให้ปันใหญ่ปันยาว
ทั้งสองทั้งสอง
ครับสำหรับเอ็มขอให้ปันใหญ่ปันยาว แล้วก็อย่าไปลู่ลูกดูดนมนะ
เจี๊ยบ
สำหรับพี่เจี๊ยบก็ขอให้ได้ผัว ขอให้พี่เจี๊ยบได้ปันได้ผัวนะครับ แล้วก็ขอให้พี่เจี๊ยบได้สุดๆเลยกับชีวิตของการมีผัวนะครับ
เอาไว้บอลไว้บอล
อ่ะคุณชิชาติอวยพรให้น้องหน่อย
ครับ
เอาน้องเอ็มก่อนน้องเอ็ม
เอ็มก็ ห้ามกินนมน้องแอชมี่ อันหลานเจี๊ยบกับมังกันค่ะ อันลดน้ำหนักหน่อยค่ะ
มีสวัสดีนะเป็นทางการ
จะบอกว่า
มาไว้ก่อนไว้ก่อน
สี่สี่สิบห้าสิบนี่ยังแบบ
ขอให้แข็ง ใหญ่และยาว
อะไรต่อ
ตึงคู่ ยืนมีชีวิตแข็งแรง ใหญ่หน้าที่การงานยาวอายุยืนยาวมั่นตึงคู่นะครับ
มาลุงค่ะ
ขอให้ทั้งคู่
เอาหนูก่อน
ขอให้ทั้งให้ทั้งคู่มีความสุข
อยู่กับพี่เจี๊ยบนี่มันต้องไม่อยากละอูขนาดเป็นจู้เลยเนี่ย
ให้
ไปลองแพ้มาต้องมันต้องมีแพ้ละเกาะเรา
เจริญก้าวหน้าในอาชีพ ธุรกิจส่วนตัว
เฮ้
รวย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 
สาธุสาธุ
ขอพ่อแก่องค์เดียว
ได้ได้
ไม่ทันหนูไม่เอาหรอก
แอบไว้พรค่ะไว้พร ให้ครูเจี๊ยบ
แล้วพ่อครูใหญ่เลยค่ะ
คุณเจี๊ยบ ขอให้มีความสุขมากๆเด้อ ร่ำรวยเร็ว
แต่ไม่ด้วยพระนี่เหรอ
มีมีแฟนเร็วๆอีก
มีแฟนเร็ว
มาค่ะไปแดกบ่อย
ๆเร็วๆนะไม่ใช่เร็วๆมีแฟนเร็ว
ๆอ่ะพี่ยอมอวยพรให้น้องสาวสองสิ
ขอให้น้องเอ็ม จงมีแต่ความสุข อันที่ได้ก็ได้แล้วขอให้หัวปีท้ายปีเอาเป็นว่า ปันมั่งปันมีกันแล้วกัน ขอให้น้องเจี๊ยบ ปีนี้
ปันใหญ่ปัน
จะส่งอ่ะเอาจะเอาร้อยสเปาไปห้าร้อยไป ไปแล้วไปเลย
เอาพี่ติ่งพี่พี่ติ่งแต่พี่ติ่งอ่ะพี่ติ่ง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 อ่ะตัวแทนตัวแทนตัวแทนพี่ติ่งเลย อวยพรให้พี่ติ่งเลยตัวแทนนะคนเดียว
อ่าตัวแทนคุณติ่งกะ อ่ะก็ขอให้เอ็มน่ะ ขอให้เอ็มนะรูปหล่อตลอดไปนะ แล้วขอให้ได้บ่อยๆได้อย่าง
ไปบอกให้พี่ติ่งด้วย การสาม
ซ้ำกะ อ๋อคุณติ่ง
เออ
คุณติ่งเดียว อ่ะก็แสดงความยินดีกับน้องตัวแล้วก็ขอให้น้องเนี่ย ได้อ่าตึง อ่า ขอเอาข้อสตีให้ได้กันแล้วกันโชคดี
บอกสิเดี๋ยวป้าจะตามไป
ป้าจะตามไป
โอเค
โอเค
แกอะไรให้ฉันล่ะ แกไว้พรอะไรให้